อ่ะ
คืออะไรคะ หมกป่านั่นเองจะเป็นน้องโอ้เป็นตะกินเป็นตะแสบแท้
ป่าจ้า หมกป่าพี่อาจ้า
นี่เห็ดเห็ดเห็ดปลาแดกไปตอนสามีสามีพอดีนะ
เนาะ
ไว้หมก ไว้หมกยำดำนาจ้ากินปลาแดก
จำบอกเนี่ยที่จำเสพ
กินยังกระแสบด้วยดำนา มีสูตรพอได้คะ
สูตรผัดสูตรยายมา ยายมาเป็นคนปรุงใส่ข้าวสักหน่อย
โอเคค่ะเจ้าภาพเป็นคนปรุงนะคะ หมกปลาเพียพี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีตอนค่ำๆค่ะกำลังหมกป่าอยู่
ค่ะเป็นคน
<laughs>
โดยสบายดีพี่น้อง
แม่น้องเมยกับเจลีกำลังหมกปลานะคะ
แม่นยังอีกก็ยายอันนี้ก็ดีค่ะ
จะใหญ่โพด
ไม่ต้องน้อย
ตองน้อยโพด
เออมันไปตอง
ตอนเดียวก็ได้หมกใหญ่โพดหลายกันนี่ สุกเนี่ย
โอ้ยพ่อเฒ่าทง
พอดีแล้วตอนแต่ใบตองมันน้อยหรือเปล่า
ไม่ต้องมันน้อย
นี่ตัวมันแซ่บนี่หนังทองมันนี่
นะ หมกป่าพี่น้องหมกป่า
นี่หนังทองมันนี่
สิแซ่บบ่ให้มันสิจัง
คอยนั่นบางทีนั่นหั่นเนื้อแล้วก็เอาไปคั่นกับเอ่อมะนาวแล้วกินกับวาซาบิ เห็ดคือปลาดิบนี่แซ่บ เดี๋ยวส่วนอับลาเห็ดกัน
เฮ็ดบ่เนาะ
กับแกม
เราผู้ชายซื้อมาให้ฉันยังบ่ได้หมก โอ้ยเราห้องก็เหาะน้อง
อ่าในหม้อนะก็หนึ่งแล้วสุกแล้วบ่
หมกไข่
อ๋อหมกไข่ปลาน่ะไข่สุดโตเนาะเฉพาะมันอ้วนเนาะโตมันกลมรู้แต่ละโตนั่น
นั่นแหละเหรอมาจากอันพอดีอัน
มีแต่โตแบบว่ามีแต่โตแม่ละมีแต่โตใหญ่ๆนะก็โตละสองสามโลนะพี่น้อง แล้วก็ไข่สุดโตปลานะ ฮะ เอาโลดให้ละโงกนะ
ได้มาเลยเด้
เห็ดเพาะ
จะซื้อรถจะได้ให้สะพายเลย อืมมัน
เห็ดเพาะยังเบิ่งดู
เฮ็ดพ่อขายไม่ทาเออนั่นเจ๊
จะแข็งได้
มันแก่แล้วแต่มันแก่ก็แก่แล้วเฮ้ย
ผสมกัน
คนจริงคนนายบ่คันจะเห็นเห็ด
เอ้า โตก็เอาอันนั้นกระชามมาติเอามาติดที่ไผสิเอา
เออเอาติดให้เฮาในโลนึง
ชิงไปเฮือนท่านน่ะเฮ็ด
เออปั่นกันสิมาให้คุณแม่กิน
บ่สิซื้อเพิ่นเอามาให้ดองบ่ได้บ่ได้เอามาขาย สออนเห็ดเพาะ
เห็นว่ากินก็สิกินทั้งละลายเห็นว่า
เออกระจายน้ำแน่เนาะ
บ่แล้วข่อยก็
เขาอยาก อยากได้จะโกลไปแกงนี่ ได้บ่เห็ดอร่อย ได้เห็ดเพาะ เห็ดเพาะไอ้ละโงก ดองเพิ่นเอามา
ข้าวซื้อหนึ่งมันยังงามมันไม่งามบ่ดีจุ
เขาสิซื้อมาต้มให้ยาย
เขาแย่งกันงามกูนี่
แม่น
ในเห็ดเพาะนี่จะเอาเห็ดเพาะ
เอาขึ้นมากินเนาะนางโพกับสาวสมเด็จเพิ่นหาเนาะ
พอได้จ้ะโอ้ยลูกคอยนะบ่
ขนมมาหายดอมนมาหาย
โอ้ยเอาแม่ก็ไปกินรถพี่ใจคอยเฮ็ดอีหยัง
บ่ไรบ่บ่บ่
สมควรแล้วบ่ได้กินน้ำโมนะ
บ่ได้กินนะ
ขี้คร้านตื่นมาค่ำมานอนแต่ในเฮือนกับผัว
แม่นเออบัดมารีแต่เสียงเพิ่นเด้ว่อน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 อยู่ ไปแกง คนละซอยเห็ดเพาะแล้วบ่ได้กินโดนเห็ดเพาะมันหลายปีมันบ่ออกปีที่แล้วก็บ่ออก
มาปิดเครื่องจังไฟต้มน้ำยังให้เจ๊ดี ห้าโมง
กำลังเตรียมอาหารกันอยู่จ้ะพี่น้องอาหารก็เป็นแต่อาหารบ้านๆนะคะไม่แต่แนวแซ่บไม่ค่อยสะออน
จิโร่
สะพัดใหญ่ไว้
จิโร่เซ่เด้
เอาบ่ คือใหญ่ไวเถอะวะ
มันออกอันนั้นบ้านเฮาก็ใหญ่ๆแล้ว
แต่ว่าอำมาลาไปขุดขุดเบิ่งทองตรงกี่กับอำมาลาก็ตัวบักใหญ่หนึ่งได้มันอ่อนแล้ว ฝนตกห้ามแล้วมันอ่อนแต่ว่าหู้เลิก
มันอยู่นำ ตีนบ้านใกล้พุ่นน่ะมันสิใหญ่ไวจิโร่
อยู่คอยังขุดง่าย จิหล่อคลองเนาะ บ่บ่บ่เห็นควายแต่ขุดสวบไปตามตะพังคลองนี่ แล้วก็ตื้นพร้อม
สวๆไปเลย
คืบคืบแม่นแห่งแห่งจิรอดอนแห่งขักแหละ จิรอดอนน่ะตื้นคืบเดียวสองคืบคืบเดียวพุทธสมบัติกระเทิงแล้ว
เลยจะอ่อนเฮ็ดละโง หอมหอมแต่ดอกใหญ่
มันทำไปหามันคือบ่พออยู่เนี่ยเนาะพอเซรั่มใส่เนี่ยค่ะ
ดอกใหญ่ซะร้อย
เฮ็ดดง
สบายดีบ่ได้ดงได้เฮ้ย
บ่
บ่ได้ดง เฮ็ดโคกค่อยสิไปหาแล้ว โคกคือโคกบ้านเฮา
ขนาดเฮ็ดเพาะยังออกบ้านสำคัญเฮ็ดเพาะบ่ออกไปทะเลปีแล้วปกติบ้านสำคัญบ้านป่าเฮ็ดเพาะเลย มันบ่ออกหลายปีแล้ว
นั่งเหยียดแข้งแล้วได้นี่นะ ปวดขา
ผมบ่ได้กินเฮ็ดเพาะหลายปีแล้วปกติเห็นออกเพราะก็ไปเอาในให้หน้าน่ะไปสวเอานะโป้ยเธอเราเป็นหา เฮ็ดเพาะหนังเฮ็ดเพาะอันนี้นะอันนี้เฮ็ดเพาะพายอันนี้เนาะ แม่น บ่มีซุมื้อนี่หายากเลย สมัยก่อนบ้านสมข่อยเดี๋ยวโอ้ยเฮ็ดนี่ เฮ็ดเพาะเดี๋ยวจนเหยียบถิ่มพอแล้วบ่อยากกินบ่ได้เพาะฝ่าย
แถวอันป้าเพชรตามลำพังพังหวยพังหองเราเห็นพอหนังอ่ะน้อง
มาหลายอย่าง
ตกข่อยยังหน่อย
ทงถาดงาม
มันออกมันออกเป็นหมู่เนาะ ขี้ดินไฟใหม่นะแม่เคยบ่ ขุดในขี้ดินไฟใหม่นะง่ายง่ายขึ้นมามีแต่เห็ดเพาะง่ายมาแต่เห็ดเพาะ กระดอนให้หน้ากาเป็นหมู่ เห็ดเพาะน้ำมันออกในขี้ดินไฟใหม่ในขี้ดินแบบว่า เป็นบ่อนมันเป็นออกเป็นหมู่ใด ขี้ดินไฟใหม่นะงัดขึ้นมาในแห่งลาย
โลเก้าสิบพันเจ้
เห็ดหยัง
ข้านขึ้นเงื่อนมันขึ้นยังก็ขึ้นแล้วเงื่อนกูเบิ่ง
เก้าสิบพันประมาณโลสองร้อยบาท
สองร้อยกว่าบาท เก้าสิบพันสองร้อยเดี๋ยวนี้สี่สิบห้าแล้ว สี่จุดห้าสองนะคะ เงินกับเฟอร์อะไรนะคะเฟอร์โพดเฟอร์โฟแล้วค่ะ น้ำมันกับแพงตายรถประเทศลาว ไปอยู่แจใดคะแพงบ่พอขาดตลาดพร้อม
อยู่ไปตามนี่แหละ
บ่ตายดอกค่ะประเทศลาว
มืดไปตามหาเติมน้ำมันไปปั๊มได้ก็ปิดปั๊มได้ก็ปิด
กินคนขี้เกียจขี้โก
อยากรู้เหตุผลว่ามันคือขาดตลาดบ่
ได้กินธรรมชาติ
ประเทศอื่นเขาก็ปกติ แพงก็บ่ว่าดอกแพงเขาก็ซื้ออะไรคือเก่าแต่มันขาดตลาดดิติงงพูดว่า
ลงไปเติมเงินหินไปเมื่อวานปักซองเรามื้อนี้ก็บ่มี
บ่มีมีปั๊มเดียวนะปั๊มเดียวก็ต่อคิวยาว
แม่ข่อยชวนผัวซื้อใส่รถใหญ่เพิ่นเขาว่าบ่ซื้อผัวข่อยนะเขาก็บ่ซื้อซี่นี่บ่ได้นะพ่อใหญ่
เอาน้ำมันเฮ็ดนาก็บ่เฮ็ดค่ะซื้อข้าวกินเอา
เรากินข้าวเพชรไป
ซื้อข้าวกินนั่น
จะเข็ดนะ
บ่เบิดหลายนะซื้อน้ำมัน
แม่นบ่เบิดหลายซ้ำซื้อปุ๋ยเบิดหลายซ้ำซื้อน้ำมันซ้ำปุ๋ยก็สอบละพันห้าละน้ำมันกะลิตรละอันเท่าไหร่ก็ไอ้ห้าสิบหกสิบแล้วเนาะน้ำมันรถไถห้าสิบแล้วเนาะเดี๋ยวนี้
น้ำมันรถไถนะข่อยไปซื้อนะสี่สิบสองบาทพี่น้อง
เอาบ่
โดย
โพดโพประเทศลาวน้ำมันขาดตลาด
บ่ฮู้จ้าจักเทือนจักหยังเขาสั่ง
เออเอาน้ำยาวินนะสี่สิบหกบาท
ป้าที่โตมาส่งให้ยายบานั่นมาส่งให้ยายบานั่นบ่ได้ฮอดเด้อเฮ้ย
อายาหานี่ขายบูขายบูคือกันเนาะ
เมื่อค้าประจำร้านค้าเขาเจ้าเนาะเขาส่ง
ออนไลน์เนาะ
สั่งขามาแต่ไทยพุ่นแหละ
โดยสั่งขา
แล้วซื้ออยู่ไทย มีคนหับไปส่ง
สามสิบกว่าบาทพี่น้องเอ้ย
แต่เขาก็มากินกำไรเด้ลิตรละสิ
เขาก็เพื่อบุ
เขาจ้างคนให้แบกลงท่าแบกขึ้นเฮือ
แม่น
ทางเฮา
แม่
เออทางขึ้นหน้าผากหรือว่าทางมันเฮา
แต่ย่างลงซื่อๆก็ยังเมื่อยนะเฮานะ
เขาละ
เขากระหลักเอามา
คันคือแต่เก้านะแม่นเขาเอามาอีหลี
เขาก็ไปเอาเองก็ได้
อืม
อืมคันคือจะ
อ๋อแต่เห็ดเพาะเนี่ยนะครับบ่ได้กินหลายปีแห้งเห็ดเพาะเนี่ยนะมันบ่ออก
เฮาล่างแล้วนี่เฮาคูแล้วนี่แหละเอาไปขล้นใส่
ได้หลายคนที่ซื้อมาหลายโลนี่
โลเท่าไหร่
โลละเจ็ดสิบบาท
โอ้
เขาล่างให้คักแน่ขี้ดินคอยบ่เอา มันอยู่กับขี้ดินคอยเขาล่างมาให้ได้นี่
เออเขาล่างสั่นก็ยังดี
มื้ออื่นบ่มีบ่เนาะ
จักแล้วตกสั่งละไหวได้อเฮ้ยเอ้ย
ซื้อมาให้จักคำว่าโลละเจ็ดสิบแล้วจักห้าหกโล
ได้ทำทำลงเอานี่
วันที่ท้องมาของซื้อโลละเก้าสิบมาให้ลูกเขาขาย
เจ้าอยากได้นะ
ลูกเขาว่าพ่อได้กี่แม่โทรมาหายันลูกบ่ขาด
เอาจัก
ได้โงกสิบสี่โล
ช่วงนั้นเขาเฮ็ดละโงกมาขาย
มาก็บ่ได้ฮอดเงิน
จนไพ่ลูกเลย
แม่นบ่เชื่องไว้ทุ่งนะก็บ่ฮอด
เอาจักห้าโลได้มั้ย
ยังไปหาจอง
ลูกคอยตัวคอยแล้วมึงจะเอากี่บอกเขามาให้ซานั่นรุดลงหันกูก็จิกซื้อ ตัวเขาเฮ็ดละโงกนะตี
แต่มันออกลายเรียร้อนนะแถวนั้นเนาะ
ตีสามตีสี่ผู้มือโทรมาหาดอกนะแห้งเฮ็ดบวกนะแห้ง
มันมาแต่มันมามันงานโดดเขา
ไปซื้อไว้
จักได้จักห้าหกโลนี่ซับไปให้ดองว่าสิไปเมืองไซบุรีเฮ็ดอย่างอื่นเอาซื้อไว้เบิดแล้ว
ว่าโลละร้อยมันมาขายโลละร้อยเช้านี่มันกินไว้ซะมันเช้าบาทเอาตรงๆโลดบ่ได้ว่าอ้อมคอ
โลนึงเนาะ
นี่ให้ซื้อ
สะออนเห็ดเด้พี่น้องเอ้ยโพดโพว่าเห็ด
แม่นะว่าไปโทษถามอยู่ยาเงือมึงน่ะบ่เอาบ่มึงก็กำไรห้าบาทสิบบาททงเนี่ยบ่กล้าเพิ่นว่า
มึงก็ชั่วแหละ
เออมันบ่ได้แม่มันยังว่า
มึงบ่ได้มีให้มึงหา หามึงเอ้ย
แม่มันน่ะอยู่ปากเรือทางไหนโอ้โหดังซอดฮอด
มากกัน โลนึงเห็ด
สออนเห็ดมันอยู่ สบายดีจ้ะพี่น้องสบายเทื่อนึงนะพี่น้องสิมานั่งล่างเห็ดกัน
สวัสดีพี่น้อง
สะออนเห็ดดอกใหญ่ เตียงในแข็งแห้งบ่ฮือนั่งสองคนเฮ้อ
บ่อยากปานใด
นี่พี่น้องเห็ด
เห็นแต่มันเดือง
นี่แต่ดอกใหญ่ๆงามแต่เห็ดนี่พี่น้องเอ้ยบ่อยากบ่นี่
คันเฮาไปหาพ่อนะคือสิม่วนเนาะ
<laughs> แต่ถ้าสอนเนาะ
บ่แม่นว่าสะออนตอนที่มันนี่กินนี่พี่น้องสะออนตอนอยากพ่อเลยไหมไปหาในป่าเลยอยากพ่อมันตั้งสงบจังซี่ไหม
สงกสงเงกอยู่
น่าสิเป็นหมู่เลยนี่นะ
ไหวแค่ก่อนจะเก็บพุ่นละ
แม่นสิข่อยก็สิล่ำพ่อนซะก่อนข่อยจะสิเก็บ
หวานซะก่อน
พ่อนออกบ่
แม่นพ่อนออกก่อน ไข่มันนะ จี้ป่นก็แซ่บไป
งามเลยเด้ มันนี่เห็ดก่อกะพอดีงามๆมันเป็นแต่แซ่บไปนี่
อืมเห็ดก่อ สำนี่ก่อ พอดีแกงสำ
เห็ดอิหยังบ่แซ่บเท่าเห็ดก่อเนาะจะว่าอยู่
อืมแซ่บเห็ดก่อ
มันหอมได
แต่หาก็หาบ่ยากพร้อมใดมันออกเป็นบ่อแล้วก็ออกกันทยบ้านมันสิมีประมาณสามบ่อเลยที่ออกเดินมันออกคือเป็นเดินเสร็จก็เป็นเดินเห็ดก่อเลยแล้วก็เฮาก็ขี่ไปมันก็สิเห็นพ่อ
แม่น มอง เออชั่วชั่วไปนะโอ้มันอยู่แถวลุ่มขี้ดินน่ะนี่นะนี่
เออ มันก็สิจีๆมันก็อยู่ ก็เฮาได้ไปก่อนหมู่เฮาไปเกี่ยวกับหมู่ก็ได้หลายบางที ไปกันนอนไฟนอนไฟนั่นได้เที่ยวกับตาได้ไปลองเห็ดก่อน
มันชื่อใส่น้ำน้อยใช่ปะ
ใส่น้ำเกลือตอนนั้นน่ะอันนี้ล้างเอาขี้ดินเอาซื่อๆใส่น้ำเกลือ
ก็เลย สองน้ำสามน้ำ
ไปกินจากน้ำทางฝรั่ง บ่คักก็บ่เอาเด้อ
โอ้มันก็มุนบ่หลายๆลำนะก็ดี
ล่างหลายน้ำก็ล่างแล้วมันก็บ่ออกเห็ดมันค้างคืน
มีสิหาขี้ดิน
เพื่อมันสิออกมันติดนะ
อยากกินแกงเห็ดก่อนแล้วเนาะ
เห็ดเพาะเด้อ มันกินเห็ดเพาะหลายปีเลยเห็ดกอได้กินดูอยู่บ้านน้ำปลาเห็ดกอหลาย
แม่
รอบรอบเมื่อกี้ได้กินไปเท่าไหร่รอบ
เอาโลละเท่าไหร่ก็เห็ดพอแล้วซื้อ
โลเจ็ดสิบ
คน
ก็พอซื้อโลนึงมันหลายไหน
ถุงบักใหญ่โลนึง
อืม
มันซื้อสามโลบ่แม่นบ่นะคะ
โลเจ็ดสิบเราขายโลเท่าไหร่จ้ะ
เราเอามาให้สิพวกนี้
บอกคันเราขายสมมติว่า
ว่าสิสั่งแล้วโลละเจ็ดว่าสิสั่งแล้วจะหาโล
โลละเจ็ดสิบมันต้อง สองร้อยบ่เราก็ยังว่าสองร้อย
โลละร้อยเจ็ดสิบ หาแล้วไม่ได้ จะมาให้เท่าใดมาอื่นเลยสิได้ ล่างเห็ดพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ช่วงนี้เป็นช่วงอาหาร บ้านนอกครับไปตะกินอาหารป่าเห็ดหอนกำลังออกพี่น้องไปแต่ของธรรมชาติ
อาหารป่า
หาบ่ได้ก็ซื้อกินค่ะ
มาตอนนี้ก็มีกล้องบอกสบายดีพี่น้องเสี่ยวเห็ดพอมาละมาถ้ามีบางแน่พี่น้องนี่เห็ดพองามงาม
สะอ่อนเนาะ
เฮ็ดสอน
โอ้ยโลละเจ็ดสิบบาทจะแม่นมันพอซื้อ
เฮ็ดแตกโพกแตกป่า
มันพอซื้อเลยเจ็ดสิบบาท
เฮ้ยพ้นตกแห้งๆบาทมันพูนเป็นนางขาวๆนะเฮ้ยโอ้ยหาค่ะ
โลละเจ็ดสิบบาทพี่น้อง
งาม
แม่น
เฮ็ดละโงกก็โลละแปดสิบบาท
แห้งนะ
เขาจะเอาซื้อมาดอกว่า แล้วมาขายต่อกับหมูนี่เนาะ
ตอนตอนออกใหม่ๆเขามาขายบ้านโลละสองร้อยเขาไปรับมาได้โล
ร้อยหนึ่งนะมันเอามาวังหัน ก็เมื่อหาเอามาขายก็บางแน่ในเฮ็ดพอดิบักหามโอ้
อยู่
อู้แล้วซ่า
บ้านเพิ่นออกปลาหามาขายกำไร
ไปหา แถวเฮามัน
อ่ะเขาหลับมาโลละ
มันได้ขาย
เห็นละโงกมันงามปานนี้ เขาหลับมาเจ็ดสิบ
หาหยังนะโทรเมื่อน่ะเขาเอามาให้โลดในเมื่อแล้วเมื่อเอาก็มา
เขาหลับมาเจ็ดสิบนี่เขาขายโลร้อยห้าสิบนี่ออกขายง่ายเลย
ขายโลด คราวนี้น่ะอยากได้จักโลนะไม่เฒ่ามึงก็ยังว่าเขาเอามาให้แซวๆตัวก็เมื่อเอามาขายต่อเนาะบ่แม่นใช้ไปหาอยู่โคก
อืม
หักซื้อแล้วมาขายต่อ โลละ รับโลเจ็ดสิบขายโลร้อยสี่สิบเครื่องต่อเครื่องพู คล้ายๆกับเก้า บ้านเขาเจ้ามีเขาเจ้า
โลเจ็ดสิบก็มาขายร้อยนึงเฮ้ย
ร้อยหนึงก็ได้สามสิบบาทแล้ว
เขา ต่อเก้าสิบ
โอ้น่ะซื้อโลละร้อยนึงขายร้อยเช้านะมันเขาได้อีหยัง
ร้อยเศร้ากำลังดีนะครับ ก็ถือว่าโอเค
เด็ดมันบ่ทันเฒ่าเขายังพอขายอยู่นี่
แม่
มันยังอ่อน
ยังเมื่อเอามาขายทันอยู่
หนึ่งเนาะวอนเนาะมึงว่าบ่รุ่นเลย
บ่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 แซ่
บ่แซ่บบ่ต้ม
ต้มแล้วเอาเกลือใส่โอ้ยเป็นงัวหยอดลงไปโอ้ยนี่นะ
ต้มปลาเขา
นัวกับนัว
ต้ม
ไปนึ่งนะนึ่งนะมันแวบเขาแล้วมันเป็นตะกินเนาะ
แม่นแม่น
มันแห้งแต่ก็บ่มีรสชาติ
มันบ่เบ่ง
แกงก็บ่แซ่บ
มันแห้งแม่นหนึ่งมันสิแห้ง
ต้มปลาเขาเด้อ
คันต้มแล้วมันสินี่มันสิแบบตึงๆมันสินี่
เขาหัวให้แกงเอา
คันหนึ่งมันสิโยกครับ
จะต้มให้แกงเอารสบัด
ต้มเอา แซ่บ
หลายเฮ็ดแต่ใส่
เอาเห็ดแจ่วแซ่บๆเนาะ
เอ้ยอันนี้เป็นสล็อตมันสิส่งให้ไปเลยจ้ะ
ไม่ให้ไอ้ลุงลุงเราที่คนเวียเรามาแต่เวียงว่าเราบริจาคเราเป็นยังไง
อ๋อ ซื้อมาหนึ่งให้ลุงเพิ่น สะออนดอกเลยก็ ทั้งปุ่นมันโคกนะ
บ่มั่นใจเลยเห็นลง
อีตาได้ละง่ายมันก็เบิ่งออกมันก็เฮ็ดเลย
ยันเบื่อ
มันจอยเนาะ
ตีไปแบบใดเฮ็ดอะไรนะ
เออใส่กันบ่มาสิคอซ้ำตัวนี้
มันเบื่อบ่ ปีนี้ต้องได้กินเฮ็ดสูแนวอีหลีได้โคตร
เออตัวแนวอะไรเด้อนี่นะ
มันดิน
เฮ็ดพรกำลัง
ฝนมันตกดีนะสู่ปีมันบ่ได้ดีปานนี้
กินก้อนตะเลือกก็จะได้กิน
ปกติเฮ็ดนี่ได้กิน ยามดำนาเด้อ
เฮ็ด
ก็เดี๋ยวได้กินยามดำนาเด้อ
เฮ็ดปัวคือก้อนแล้ว ลงมาสิใส่ผักขาวแล้วกี่ชั้นก่อน
กระเดิก
มันอดบ่ได้เห็นเนาะ
มันอยากเลยเนาะ
อ้าวก็แยกเขาก็ตักเขาเข้าต่างหากเขาก็แบ่งกินต่างหาก
เออมาแบ่งออกแล้วแกห่วย
พากันสิมาตื่นแต่เด็กแล้วก็จะต้มแต่เด็กก็ได้
ถั่วบ่ถั่วก็บ่จักแหละ
พระเจ้าได้สิทาสันเอ้ยสิทากินหลังเนี่ยครูสัน
สาวสาวมัน
สิเบิดก่อนบ่
เออ
ไม่ออกลาย
ถ้าเจ้าก็ลูกกระเดิกเลย
ลูกแต่เด็กมาเฝ้าแกงเห็ดแต่เด็กสิ
เอาเมื่อแล้วบ่ปลาดุก
บ่ได้กิน
เอาเมื่อแล้ว
บ่คือเฮาอันเอาจะบ่เมื่อตอนใด
หลาวมึง
เดี๋ยวว่าตายมันเปลี่ยนหน้าลงมา
หอยยังตายยังค่ะกระ
ปลาใหญ่
คือบ่เอาให้เขาเอาเมื่อจะหอยอันนั้นน่ะโอ้
หอยยัง
หอยโค้งแล้วก็ยังลายตึกนะหันน่ะ
อยู่สิได้
แล้วก็มาอัดไว้นะหันน้ำไตยัง
เนี่ยมันเน่าไปเลยบ่
ยังมันตายอยู่เสียมันตายง่าย
เขาบอกแต่มันเอาเมื่อเด้อ
บ่ตายแล้วมันถึงจ้อยติ
จ้อยเลย
ไผปฏิคังเขาถอกใส่กระตาอัดไว้
แม่น
มาหอยนะหอยจูบคือกันมานี่บ่ต้องแช่
บ่ได้ตาย
ใส่กระต่าย
ใส่กระสอบก็ได้จะใส่กระสอบไว้ในตารางเทียจะได้จะใส่ขาดปีบ่ตายพวกเห็ดหอยโป้นะหอยเชอรี่นะบ่ตายในบ้านน้องสะใภ้คนนะเขาหายำนี่ปีหน้ายังได้กินอยู่ใส่กระสอบไว้ได้ใส่กระสอบแล้วป้าไว้ตารางเทียงตารางเฮือนนั่นแหละมันก็อยู่สั้นแล้วอยู่ในกระสอบนี่คือหอยคือหอยข้าวเบ้านี่ไม่ได้ตายเลย
วนไปเย็นออกมันจ่อยบ่ได้ลายคืนเลย
ไปขนาดไปแล้วไปลือกินเขากระจายว่าโอ้
มันจ้อยแล้วมันตายหาพังนะ
แม่นอันนี้ในกระสอบนี่คือหอยเข่าเบ้ามันบ่ได้นี่บ่ได้ไต่ออกมาก็อยู่ในนั้นแหละ
ได้เฮ็ดพอนาง
ชาวหอยเซอรี่แล้ว
แกง
สะออนเฮ็ดเด้พี่น้องเอ้ย
แกงก็ไปทางใหม่
พอแล้วนะแกะมันบ่ได้แซ่บต้มนะเฮ็ดพอ
แม่นเขาจำแจ่วโอ้ยแสบสุดยอดโลดเฮ็ดยังบ่แสบเท่าเฮ็ดก่อนนี่แหละพอแล้วก็ได้
แก้วน้ำมาไปแล้ว
อืมผักอันไหนร้อยน้ำบ่ได้น้ำใช่
แก้วน้ำมาไปใส่คะ
ไข่
คือขักไอรีเลย
พอเราแก้วอีหยังเนาะอัน
แก้วน้ำอ่ะ
หมอแต่งทรงแบบนี้น่ะ
คือดี
คือเลย
ป้าเขาเห็ดมาใส่แก้วจำเป็น ไม่ใช่แก้วหน้ามานะจ๊ะ
เฮ็ดพอพายโลละแปดสิบนะ
ป้าพุงนะเก็บในคุณนาย
เจ็ดสิบ
เฮ็ดพอโลเจ็ดสิบเคยสั่งมาได้จากสิบโล
สั่งไม่เฮ็ดหยังบริจาคฉันบ่มักฉันมักเฮ็ดให้ละโง่ปี๊บตำโคยผ่าหลัง
ติโกนางก็เห็นมาแล้วนางว่า
ระวังถึงเฮ็ดละงะนะเอ้ย
ดอกมันใหญ่ โอ้ยอยู่แถวได้ออกนี่น่ะนะ
อันนี้ก็โลละเจ็ดสิบแปดสิบเฮ้ยซื้อมาหนึ่ง
ร้านไผ่ตก
หนึ่งแกงยำแรก
เอาไปหาปะ
หาโคกเขาเจ้าเนี่ย
เนาะ
แต่มีต้องมีคนพาไปแล้วพาไปลงโคก
ลงที่
ถ้าว่ากระเทยสองนางบอกพ่ออัน
สิหาเดียวนั่นแหละนะ
บ่เห็นบ่เขาเจ้าไอ้เก็บคลิปไปคนไทยเขาเจ้าไปหาเจ้าปูเจ้าผาเขาหาบเมื่อนะ
เนาะ
เออแต่สะอ่อนเฮ็ดหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งเป็นหาเป็นหา
แต่ภูตภาเบิ่งในคลิปเขา
เนาะแต่สะอ่อน
เคยว่าเดี๋ยวบุทัดปลาโลดแล้วเราใส่ตู้เย็นไว้เมื่อคืนนี่นะกับปลาลูซับแต่จิโอโป
เนี่ยจะไปเฮ็ดละโงก
เคียงเฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกกระโศกโรคเสกเรกบ้านละเก็บไม่ทันละเห็ดแล้วนั้นเน่าตายเอกเลก
เอาเพลงมาใส่
ฟ้าพี่นี่บ่เคยฟังบ่คะ เพลงจินตลาเลยเนาะ
เออเอาบอกแสดงว่ากูกับบ้านเฒ่ามึงเฒ่าแล้ว
เพลงเก่า
เก่าดึกดำบรรพ์แล้ว
เฮ็ดละโงกกระโศกโลกเสกเลกบ้านละเก็บไม่ทันละเห็ดแล้วนั้นเน่าตายเอกเลก ความ
เพลง
ความรัก <coughs> ความรักก็คือเห็ดระโงก ยามพอตกกระโศกโลกเสกเลก
ตะกี้นี่ไปให้เห็ดละโงกดอกเขาเต้ถิ่มกินลาย
เออ ความหลายของมันเนาะสิว่าอย่างเฮ็ดคมนะแม่เคยเก็บบ่ออกเป็น
เคยกินได้
เป็นป่าเตะเหยียบทิ่มไปหาแต่ก่อนสมมุติในหาเนี่ยอยากกินตายก็ไม่ได้กิน
แม่
พอบ่ออกซะเห็ดขมนะเดี๋ยวนี้
ได้ ทุกคนบ่ได้กินได้ตะกี้
ปกกินนักสมมุติแบบอยากเห็ดขมนะแต่ก่อนมันสิกินเหยียบทิ่ม
ทุกคนหูจักอะไรแกงมันบ่แกงมันบ่ได้ขม
แต่ซุมื้อนี่ว่า จากพ่อแต่เห็ดขมมันไม่พอเลยแกงสนามไม้กระแซ่บแต่ว่า ต้มก่อนแกง
มือออกไปแบบนี้
คาราบาวแล้วกันยาวพี่น้องคาสกาฝากบรรยากาศสักนิดก่อนนะครับพี่น้องค่ะ เดี๋ยวศิลาอีกสองน้ำมันอีกสองน้ำมันจะสิหลอนอันนี้น้ำเกลือใส่น้ำเกลือ
อันเห็ดพอหลอดแล้ว
แล้วน้ำเกลือ
แม่น
โอเคครับพี่น้องสบายดีจ้า
สวัสดีจ้า โอ้ยผมชื่อกระสิริ
สะอ่อนเด้